ตอนนี้รองานแอร์นั่นเองไม่เห็นแบบติดต่อมาเลยช้าจัง รอบริษัทใหญ่ประเมินราคามาอยู่ เนี่ยตอนเย็นก็มาอยู่ตรงนี้ทุกคน ตอนเย็นเราก็มาอยู่ตรงนี้ ทุกวัน มานั่งแบบกินลมชมวิวตรงนี้ มองลงไปก็เห็นหมด เห็นสระเห็นอะไร เห็นหมด ห้องทำงาน ห้องทำงานห้องทำงาน นี่ห้องโถงอยู่ได้สบายเลย มีชอบมีห้องโถงเยอะๆดีเพราะเราเป็นคนชอบแบบ ชอบสะสมของ ของโชว์เยอะ เรามีของโชว์เยอะ ใช่ค่ะ น่าจะได้ใช้งานห้องนู้นเยอะ น่าจะได้ใช้งานห้องนู้นเยอะห้องนอนเอาไว้เฉพาะเวลานอนอย่างเดียวดิฉันเป็นคนไม่ชอบไม่ค่อยชอบอยู่ในห้องนอนนะ จะเข้าห้องนอนก็คือเวลานอน อยู่ห้องนอนก็คือเวลานอน นี่แต่ว่าห้องห้องเนี้ยห้องทำงานห้องพักเนี่ยก็มีห้องน้ำหมด เนี่ยมีห้องน้ำมีอะไร มีห้องน้ำหมด พอสิพี่นัตตี้เนี่ยห้องนี้อีก เนี่ยห้องทำงาน ตกเย็นมาเนี่ยโอ้โหแดดร่มลมตกนี่คือแบบอย่างเลิศเลยวิวอย่างสวย วิวอย่างสวย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกว้างมาก ชั้นชั้นโถงห้องสองอ่ะ กว้างมาก นี่ ชอบแบบโปร่งๆชอบแบบโปร่งๆขอโปร่งๆโล่งสบาย เห็นวิวใช่มีภูเขา เขาที่เห็นคือเขาทางไปเจ้าหลาวนะคะเมื่อกี้ เขาที่เห็นคือทางไปเจ้าหลาว ดิฉันเนี่ยเห็นบ้านตัวเองตั้งแต่มันยังแบบดิฉันต้องปีนบันไดขึ้นตรงนี้ ตั้งแต่เริ่มเทคานชั้นสองยังไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยอะดูบ้านตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันตั้งแต่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยเห็นแล้วอยากปลูกบ้านบ้างปลูกเลยค่ะ เก็บเงินเลยพี่ปลูกเลย เก็บเงินรีบปลูกซะนะไว้ต่อไปอ่ะ จะแบบจะสร้างบ้านสักหลังไม่ง่ายแล้วนะ ค่าค่าแรงครึ่งต่อครึ่งเลย ค่าอุปกรณ์ว่าแพงละ ค่าแรงอ่ะครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ค่าแรงช่างอ่ะโคตรแพง เย็นละโอ้ยลมเย็นดีมาก ลมเย็นดีที่สุด นี่สมุนสมุน สมุน สมุนจ้า สวัสดีทุกคนนะ มาเดินกันอีกสักรอบหนึ่ง มาเดินกันอีกสักรอบหนึ่ง ตอนแรกเดินมา ตอนขามาเดินมาประชื่นแล้วก็บอกว่าไอ้ตะว่า อ่า บอยตะว่าให้มันขับรถมาให้หน่อย ขับมอเตอร์ไซค์มา แล้วเดี๋ยวขากลับจะขับมอเตอร์ไซค์กลับเพราะว่ามันมืดขากลับอ่ะขี้เกียจเดิน มันมืด เดี๋ยวจะขี่แมงกะไซกลับตอนกลับ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ นี่ไงครับบ้าน นู่นบ้านอยู่ข้างในนู่น นี่ <coughs> นี่ไง นี่ไง <coughs> เดี๋ยวจะร่มรื่นกว่านี้อีก รอเลยรอก่อน ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จ กว่าจะเดินถึงประตูเลย เหนื่อยโอ้ยเหนื่อยบ้างเหอะ อย่าขี้เกียจนักเลยมันจะเป็นง่อยกันหมด เหนื่อยบ้างยังมีกำลังเดินได้รีบเดินซะเดี๋ยวแก่ไปติดเตียงจะเดินไม่ได้จะเสียดาย นี่ นี่ทำทางเข้าทางเดียวคือประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ประตูทางเข้าฝั่งนี้ นี่ประตูทางเข้าฝั่งนี้ลาดถนนเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะลาดคอนกรีตแล้วก็ปั๊มปั๊มลาย ถนนเข้าตรงนี้แล้วก็เป็นตัว L ถนนจะเป็นรูปตัว L เข้าไปยาว แล้วก็เลี้ยวตรงนู้นแล้วก็เป็นประตูประตูเข้าบ้านชั้นในอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปที่ โรงจอดรถ ทางเข้า ทางเข้า ทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้านจ้า ทางเข้าบ้านจ้าพี่นัตตี้ เข้าบ้านเข้าช่องของเรา ท้องฟ้าสวยตรงเนี้ยวิวสวยที่สุดเลย บ้านดิฉันอะ วิวสวย มีวิวมีอะไรให้ดู มีวิวมีอะไรให้ดูทุกวัน อากาศดีอากาศเย็น วิวสวย ยิ่งเอาต้นเสาออกยิ่งดูแบบสะอาดตาเลย เนื้อที่เยอะมากยิ่งเอาต้นเสาออกยิ่งดูสะอาดตา <coughs> เดินสองรอบนี่คือแบบ เดินสองรอบเพื่อแบบได้ออกกำลังกาย เนี่ย ยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินดูดิสวยปะล่ะ อืม ไม่ใช่สวนยางดิฉันค่ะ ไม่ใช่ของดิฉันดิฉันไม่มีสวนยาง ดิฉันไม่มีสวนยาง บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แป๊บเดียวมืดแล้ว แต่วันนี้ได้เดิน วันนี้ไม่มีคนมาหาดีแล้วเกิน เมื่อวานกำลังจะเดินโอ้โหคนนู้นคนนี้มา ได้ออกกำลังเลย ออกกำลังหน่อย ไม่ต้องทำฟิตเนสแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำฟิตเนสแล้ว แค่เดินก็พอละ ตอนเย็นแค่แบบเดินมาปิดประตูรู้ว่ารั้วนู้นรั้วนี้ <laughs> ดิฉันว่า ห่างจากทะเลไม่ไกลนะคะไปทางนี้แป๊บเดียวถึงเลยทะเล ไม่ไกลค่ะห่างจากทะเลไม่ไกล บรรยากาศดีเนาะ สวยงาม <coughs> เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำไปว่าจะทำอะไรอะไร เดี๋ยวค่อยคิดเป็นละ step step ไปค่อยๆนึกค่อยๆคิด ว่าเราจะทำอะไร จะทำอะไรอยากทำอะไร พัฒนายังไง ประเด็นคือต้องหาตังค์ก่อน เดินรอบบ้านก็เหนื่อยแล้วเดินค่ะใช้คำว่าเดินอย่าบอกว่าวิ่งรอบบ้านเลยแค่เดินรอบบ้านก็ เนี่ยเนี่ยเดินรอบบ่อเห็นปะล่ะ เดินรอบบ่อนนเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องวุ่นวายกันเห็นไหม แม่เดินรอบบ่อ จริงเหรอคะ เจ็ดพันเก้าแล้วเหรอ เจ็ดพันเก้าแล้วเหรอคะ สุขภาพดีแน่นอน ไม่ได้เอา Apple Watch ไม่ได้เอา Apple Watch มาค่ะวันนี้ไม่ได้ใส่ Apple Watch ชาร์จไว้อยู่ที่ห้องแล้วก็ ขี้เกียจใส่วันนี้ลืมเพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ้านไม่ค่อยใส่อะไรไม่ค่อยอันนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อนเลย เพราะว่า อากาศหนาว อาบน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกับ เอฟ ซี พอเราคุยเสร็จปุ๊บเราก็ นอนได้เลย มาขายปลาวันนี้พูดเรื่องอาจารย์เบียร์คนมาฟังเยอะมากเลย คุยเท่ากับด่า แค่เดินก็พอแล้วเนี่ยออกได้ออกกำลังแล้ว แค่เดินอย่างเดียว เริ่มมืดแล้ว แสงเริ่มหมดแล้ว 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 โซนนี้เดี๋ยวไว้ทำธุรกิจค่ะ ตรงนี้จะไว้ทำธุรกิจทำคาเฟ่ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวล้อมรั้วก่อน สเต็ปแรกคือต้องล้อมรั้วฝั่งนี้ก่อน ที่มันจะออกไปอีกเยอะเลย ที่มันจะออกไปอีกเยอะเลย เนี่ยเห็นปะล่ะ
กับแม่สักลอง
เห็นปะล่ะเดินเก่งกว่าฉันอีกอ่ะทุกคนดูรู้หรือยัง ว่าฉันเดินเก่งเดินเหมือนใคร เพิ่งให้คีโมมาเมื่อวานนะ เพิ่งให้คีโมมาเมื่อวานนะเดี๋ยวก็ไปนอนซมอีก เพราะว่าเก่งเกินไงเก่งเกินยา ทำให้คิดถึงเมืองไทยเลย เก่งเกินหมอค่ะเธอนุ่น ฮะ เพิ่งให้คีโมมา อืมนู่นไปนู่น ไปนู่นละ เก่งเกินหมอ นี่ไงเดี๋ยวพาไป แต่แม่เก่งจริงๆนะแพรรี่กำลังใจดีมากไม่แสดงความอ่อนแอเลยอ่อนแอคือยังไงคะ อ่อนแอคืออะไร บ้านสองห้องนอนค่ะ สองห้องนอนสี่ห้องน้ำ สองห้องรับแขก สองห้องโถง บ้านเราเน้นพื้นที่โล่งเยอะ ไม่ได้เน้นห้องไม่ทำห้องเยอะเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครอยู่ สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครอยู่
ไอ้ต้นนู้นนะพ่อเขาไม่ยอมให้ตัดเลย
ตัดเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาตัด
เออเดี๋ยวให้ชุดนั้นตัด
เขาบอกเดี๋ยวเขาตัด นี่เห็นไหมหมาขนาดหมายังมีความสุขเลย มึงมีความสุขเหรอ ฮะไอ้ขาว มึงมีความสุขใช่ไหมนั่นแน่ ที่กว้างเออมึงอ่ะชอบไปสิ มีความสุข นี่พอเผาไว้แล้ว
เขาก็ยังขึ้นออกเยอะหมดเลย อืม ก็น่าจะยังได้คนเยอะ ทำแพง
ใช่มันต้องทำกำแพงถ้าทำกำแพงคือเราได้ที่เต็มๆเลยอะ ต้องทำกำแพง ต้องทำกำแพงเท่านั้น เนี่ยตรงนั้นไอ้ตรงเว้าตรงนั้นก็อีกตั้งเท่าไหร่
เยอะ
ยังออกไปไม่ได้
เมตรกว่ากับสองเมตรไม่ต้องเว้าอ่ะ
ยังออกไปไม่ได้อีกที่มันออกไปไม่ได้
เดี๋ยวก็เสียวโว้มาอยู่นี่เสียวโว้
เฮ้ยไฟโซลาร์เซลล์ เปิดแล้วเว้ย ไฟโซลาร์เซลล์เปิดแล้ว
ไปดูมา
อะไร อาจารย์บอกทำ เหมือนพี่แพรรี่คืออะไรคะ คืออะไรคะทุกคนทำเหมือนดิฉันคืออะไร ไปเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนกลับไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ค่ะ ใครมีเรื่องอยากคุยอยากถามเอาไว้คืนนี้คุยกันนะ เอาไว้คืนนี้คุยกัน กดนั่นไง ไปไปไปไม่ต้องไปเห่าเขา เนี่ยเดินเก่งปะล่ะ เดินเก่งปะเล่า
ต้องออกกำลัง ให้มันขยายปอด
ใช่แต่คนเป็น มะเร็งเป็นอะไรอ่ะต้องขยันออกกำลังนะ ให้มันแบบ ให้ปอดมันแข็งแรง ให้ปอดมันแข็งแรง อุ้ยมองอย่างนี้ยังไม่มืดเลย ในเนี้ยไม่มืดนะทุกคนแต่ในนั้นนะมืดละ ไปกลับบ้านกันเร็ว กลับบ้านกันดีกว่า แถวนี้ไม่มีน้ำมันอยู่บนเขา แถวนี้อยู่บนเขาค่ะสร้างบ้านบนเขาไม่ต้องกลัวน้ำท่วม ถ้าที่นี่ท่วมก็อยู่กันไม่ได้แล้วแถวนี้ก็คือเป็นบาดาลหมดแน่นอน ตรงนี้เป็นภูเขาค่ะ เราอยู่บนเขาเลยตอนนี้ เนี่ยไม่เห็นนะเขาทั้งนั้นมีแต่ป่า สร้างบ้านไม่ต้องกลัวน้ำท่วม เออไอโฟนมันปรับแสงอัตโนมัติค่ะทุกคนของจริงมืดแล้ว ของจริงที่ยืนอยู่เนี่ย ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
แล้วถ้าเราทำช่องลงรถตรงไหนอะลูก
นี่ไงเขายิงแล้วนี่ไง นี่ไง สีแดงนี่ไง
ฝนไม่ตกมันไปหมดเลย
ไม่แต่ถ้ามันไม่มืดมันเห็นอยู่มันตอนเย็นอันนี้ไม่เห็นละ
นี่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 
เนี่ยเนี่ยสีแดงเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันจะไม่ชนกับบ้านพอดี
มานี่นะ
ใช่ตรงนั้นแหละ
มาถึงนี่ แล้วเธอทำกี่ล็อกลูก
สี่ไง
ฮะ
สี่
สี่ล็อก ฟางเท่าไหร่
วันนั้นเขามาคุยไม่มาฟัง จะไปรู้ได้ไง
อ่ะวันนั้นแม่มัวแต่อยู่นู่น
จำไม่ได้แล้ว แต่กว้างแล้วเขาทำเผื่อไว้
เออให้มันต้องไป
เขาทำกว้างไม่ต้องห่วงเขาหรอก
แล้วฟางแล้วลึกลึกแค่นี้ใช่ไหม จะพอตัวรถแข่งปะ จากนู่น
อือเพิ่งหกโมงเองเหรอเนี่ย
มาถึงไหนแล้วที่วันนั้นที่ ประมาณนี้
ใช่มันจะไม่ชนกับตัวบ้านอ่ะ
ประมาณนี้อ่ะตาสี่ห้อง
มันจะเยื้องนิดนึง
ค่ะ
มันจะเยื้องนิดนึงเยื้องกับบ้าน
ประมาณนี้
เพราะว่าเราต้องการที่หน้าบ้านไง
เออหน้าบ้านต้องโล่ง
หน้าบ้านโล่งๆหน้าบ้านให้มันมีที่โล่งเถอะเพราะหน้าบ้านที่อยู่ตอนนี้ไม่มีที่เลยงงมาก เป็นบ้านที่ไม่มีหน้าบ้านงง เป็นที่ดินตาบอด
ถ้าที่ฟิตเนสออกกำลังกายเธอล่ะ
ฟิตเนสเขาทำไว้ตรงนู้นเนี่ยตรงนี้มันกว้างนี่ทำไว้ข้างเดี๋ยวทำไว้ข้างบ้านตรงนู้น
ไหน
ทำไว้ข้างมุมข้างบ้านตรงให้ล้อมรั้วก่อน
อันนี้ใครก็เอาทอดมันอะไรมา ให้หมากินหมาไม่กิน
รั้วกว้างนะรั้วไปออกไปถึงนู่นนู่น
เออรั้วมันออกมาถึงนู่นเลย
วันนั้นที่คุยกันน่ะ เนี่ยไอ้ตรงข้างนี้แหละทำฟิตเนสค่อยทำตรงนี้ทำข้างนี้ ทำห้องฟิตเนสแล้วก็ทำห้องเก็บ
ของใครก็มา
พวกเครื่องครัวด้วย นี่ตรงนี้เดี๋ยวทำตรงนี้ เดี๋ยวทำเท่ากับก็รอดูก่อนนะว่างบเหลือหรือเปล่า เนี่ยทำตรงนี้แหละ ทุกคน ตรงนี้เลยเอ้ยทำฟิตเนสดูรั้วข้างใน อยู่รั้วข้างในฟิตเนสเสร็จแล้วก็เข้าทางในครัวได้อะไรได้ สบาย ฟิตเนสต้องอยู่ในรั้วชั้นใน เพราะว่าเนี่ยมันออกไปกระทั่งนู่นน่ะรั้วมันออกไปนู่นวันนั้นที่คุยกับเขาว่า
ไหน
นี่รั้วบ้านอยู่นี่นี่
อุ้ย
ใช่นี่
ก็โรงงานเธออยู่นี่นะ
ไม่ใช่โรงงานอยู่นู่น
ที่แม่วัดออกมาโรงงานอยู่หลังตัวนี้นะ
ไม่ไม่เขาเอาใหม่แล้ว
โรงงานเรามันสี่ห้องนะ
เอาตรงนี้นี่ นี่รั้วอยู่นี่ รั้วอยู่นี่วันนั้นน่ะ
ที่แม่วัดให้เธอดูวันนั้นน่ะแล้วเผื่อตรงนู้นน่ะเนี่ย อ่าโรงงานอยู่หลังห้องห้องสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยห้องอยู่ตรงสุดท้ายตรงไม้ค้ำเนี่ย
ไม่ใช่เพราะบอกกับเขาว่าถ้ามันเหลือเยอะให้มัน ขยับไปข้างหน้าหน่อยอย่าเหลือที่ข้างหน้าไว้เยอะ ขยับไปอีกนิดนึง
อ๋อ
วันนั้นที่คุยกับพี่วันลบอ่ะเพราะว่ากลัวตรงที่ข้างหน้ามันเหลือเยอะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ ขยับให้โรงงานมันเถิบหน่อยเพราะมันไม่มีอะไรแล้วตรงนี้มันมีแค่โรงรถแล้วก็โรงงานไง เดี๋ยวมาดูแล้วกันตอนเขาไอเนี้ย
อะไรเธอ
เดี๋ยวตอนเขาตีผังมาดูแล้วกัน
เออ
กลัวว่าเขาจะคิดไอ้นี่ผิดหรือเปล่าไอ้โรงงานน่ะ
อ๋อเราเอาพื้นที่ทำเป็นนั่นน่ะสามห้องแล้วก็ห้อง ห้องทำปลาห้องหนึ่งห้องทำปลาอยู่ริมนี้ อันนั้นเหลือสามห้อง ยาวสี่แต่เราทำฟางสาม
ทุกคน ไปกลับบ้านไอ้ขาวไอ้แดง อาบน้ำก่อน มืดแล้ว
ที่แม่ที่แม่เคสให้เธอไว้อะแค่ว่าอันนี้ รั้วตัวบ้านเราอะ
ไหน
เสานี้กับ
โอ้ไม่ได้เพราะว่าโรงงานมันขยับไอ้โรงรถมันขยับมาอีก
อ่ะ
โรงรถมันขยับมา
ก็แล้วแต่
เพราะโรงรถมัน
ถ้าไม่ก็มาอีกสองเสาก็ได้รั้วบ้าน
โรงรถมันขยับมามันต้อง แต่ที่มันไม่มีอะไรให้มันกว้างไว้เถอะ เราจะได้มีที่ตรงรั้วข้างในเยอะๆตรงเนี้ยไว้เผื่อทำ ห้องฟิตเนสห้องอะไรตรงนี้
ก็แล้วแต่เธอ เพราะว่า อย่างตัวนู้นมันกว้างมันก็เวลาเธอจัดงานจัดอะไร เธอก็มา
โอ้โหยังเหลืออีกเยอะแยะ เยอะมาก
เวลามีงานมีการปีใหม่อะไรเงี้ย
เยอะมาก
ได้
แล้วรถก็ไม่ได้ให้มาจอดนี่อยู่แล้วรถต้องจอดข้างหน้าข้างนู่นหมดถ้าเด็กมาทำงานไม่ให้เอารถเข้ามาในนี่รถไปจอดไว้นู่นหมดเลยฝั่งนู้น
อ๋อ
มันสกปรกเดี๋ยวมัน รถก็ไปจอดไว้ฝั่งนู้นนี่ก็คนก็อยู่ไปติ เยอะแยะตะแปะ ขายขวด เยอะแยะเป็นตะแปะขายขวด
ไปกลับบ้าน
ห้ามเข้าเขตพระราชฐานไม่ใช่ค่ะมันคือพื้นที่บ้านอ่ะเราเราเอากำแพงไว้ห่างๆไว้ดีเผื่อเราอยากทำอะไรเป็นโซน private ไง เข้าใจไหมพี่นัตตี้ เอากำแพงชั้นในอ่ะออกไปอีกนิดนึงอ่ะดี เผื่อเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นไง ข้างในอ่ะ มันจะได้ดูว่าพื้นที่บ้านกว้างหน่อย นี่ แต่อันเนี้ยมันโอ้ยไม่เลิศเลย เออมันต้องนี้สิยิงขึ้นขึ้นไปบนนี้สิ ยิงอะไรโคนต้นไม้ ไฟอันนี้ยังใช้งานได้ดีนะทุกคน โอ้ยหีร่วง นี่ ไฟอันนี้ยังใช้งานได้ดีมาก ไปแล้วนะไปก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ทุกคนลงไลฟ์แล้ว ลงไลฟ์แล้วจ้า ลงไลฟ์แล้ว มืดละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเจอกันคืนนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแค่นี้ค่ะ กันคืนนี้
เลย นั่นหมายความว่าไปที่ไร่